น้ำคลองพี่น้อง คลองชลประทาน โอ้ นี่เพิ่นเผา เผาไอ้ป่า โอ้ ขี้เถ้า เบิ่งน้ำคลองพี่น้องนี่ เป็นพลานหิน อากาศยามเย็น พลานหิน คิดฮอดบรรยากาศเดิมๆ พี่น้องเอ้ย ก่อนค่ำมาก็หุงหาอาหารให้พ่อกินเนาะ นอนนากับพ่อ นี่แหละนั่งเล่นบักโขดหินนี่แหละพี่น้อง เอามันเข้าไปบ่ได้บ่ได้ เพิ่นล้อมรั้วไว้แล้วนะ ถนนดีแล้ว แต่ก่อนหม่องนี้บ่มีถนนดอกจ้ะ นี่ถนนหนทางดีแล้ว เอ้ย พี่น้อง บ่ แต่ก่อนหม่องนี้บ่มีถนนเด้พี่น้อง เป็นแค่ทางเล็กๆ ได้เฮ็ดถนนหมดแล้ว ปู้นเห็นบ่ ไปแต่ปู้นก็ได้เป็นสะพานข้ามไปอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ นี่ที่นา นี่นา ทางนี้นายายยอ นี่ถนนทั่วถึงก็เลย มันรถแล่นมาแล้ว ไปเบิ่งคลองพี่น้อง ไปเบิ่งคลองน้ำ นี่เลยที่ <laughs> เคยอยู่แต่น้อยๆ ค่ะ ตอนเป็นเด็ก ทางนี้ก็เป็นที่เพิ่น อันนี้เป็นที่เพิ่นค่ะ ที่พี่ที่ข้างๆ กันเนาะ เป็นที่เพิ่นอีกคนละบ้านกัน ไปเบิ่งคลองน้ำพี่น้อง นี่แหละเมื่อก่อนน่ะ มาอยู่นี่ เอ้า ก็ยังอัน บ่ค่อยมีปานใด น้ำคือแห้งอยู่ ทางใดมีน้ำ ทางใดมีน้ำ น้ำคือแห้งอยู่พี่น้อง น้ำมันยังใสคือแห้งอยู่ ปลา <laughs> นี่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาก่อนครับนี่ พาเบิ่งบรรยากาศแต่ก่อน แต่ก่อนพี่น้อง นี่ต้นนี่หยังนี่ บ้านข่อยเอิ้นต้น นี่เอิ้นต้นแมงกะเว้าเลย นี่ ต้นแมงกะเว้า คนไทยเอิ้นหยังก่อนนี่ <laughs> แมงกะเว้า <laughs> มาข่อยเอิ้นแมงกะเว้านี่